สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยนะครับ รายการสำหรับคนอยากรวยครับถ้าคุณกล้าเราจะท้าให้คุณรวยครับ รายการกล้าท้ารวยนะครับ จะพบกับท่านผู้ชมทุกวันตามวันและเวลาที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่นี้นะครับ ท่านผู้ชมครับในการทำธุรกิจขายตรงนั้นการจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นก็มียุทธวิธีและก็มีวิธีการที่แตกต่างกันไปแล้วแต่โอกาสนะครับของแต่ละ สถานการณ์ครับ วันนี้ทางรายการกล้าท้ารวยได้เชิญแขกรับเชิญที่มากด้วยประสบการณ์นะครับและมีวิธีการที่แยบยลนะครับที่จะนำพาให้ท่านผู้ชมไปถึงเป้าหมายหรือทำให้ทุกคนนั้นที่อยากทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนั้นไปถึงเป้าหมายได้ครับ แขกรับเชิญท่านนั้นก็คือคุณณัฐพลสัจจะพิทักษ์ชัยครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ทุกคนเกิดมาเพื่อความสำเร็จครับไม่มีใครที่เกิดมาแล้วต้องการความล้มเหลว แต่วันนี้ทำไมความสำเร็จ ที่ทุกคนต้องการนั้นบางคน ยังไปไม่ถึง ตรงนี้มันก็มียุทธวิธีและวิธีการของมันนะครับ คุณณัฐพลครับ ทราบจากท่านผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามาในรายการเนี่ยบอกว่า
ครับ
ชอบฟังคุณณัฐพลมาออกรายการ
ครับ
วันนี้คุณณัฐพลจะมีวิธีการ หรือมียุทธวิธี อย่างไรที่จะทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นที่เขาชม คุณณัฐพลอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับ ครับการทำภารกิจอะไรทั้งปวงนี่ครับก็ต้องมีเขาเรียกนโยบายและยุทธศาสตร์ชัดเจน
ครับ
นะครับถึงแม้เราเป็นนักการตลาดเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับผมคือนักการตลาด
ครับ
พอนักการตลาดเนี่ยก็มีหน้าที่ไปตลาดฮะอาจารย์
ไปตลาด
ไปสำรวจดูว่ามีอะไรในตลาดที่ซื้อแล้วก็ขายบ้าง
อืม
นะครับนักการตลาดที่ยิ่งใหญ่เนี่ยต้องไปตลาดฮะ
ครับ
ครับแล้วก็เราทำในกลุ่มของบริหารด้วยฉะนั้นยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เนี่ยความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมื้อที่เราจะเคี้ยวและทุบหม้อข้าวงั้นเราต้องตั้งจุดยุทธศาสตร์เลยฮะว่าเราจะทำอะไรบรรลุเป้าหมายเนี่ยนะครับให้ชัดเจน
ครับ ครับ
นโยบายที่เราผมก็พูดเสมออยู่แล้วเนี่ยการเปิดตัวแทนจำหน่ายเปิดขยายวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราเองเนี่ยอยากจะมีรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือเราตัวเราเองอยากจะมีรายได้แน่นอนฮะรายได้ของเราเนี่ยเกิดจากการขาย
คือ ครับ ครับ
ต้องยอมรับก่อนครับการขายแต่การขายอย่างเดียวไม่พอฮะมันจะมีเทคนิคของการขายซึ่งจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มเขาเรียกต่อยอดจากผลิตภัณฑ์แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
ครับ ฮะ ครับ
งั้นถ้าการขายแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะเหนื่อย เขาเรียกการขายแบบชั้นเดียวเนี่ยมันจะเหนื่อย
อืม ครับ
แบบมันต้องเข้าแบบการขายแบบขายตั้งหรือขายตรงหลายชั้นเลยฮะ
อื มขายขายตั้งก่อน
นะครับ ครับ
แล้วก็จะไปขายตรง
แล้วก็ไปขายตรงด้วยคือขายตรงต่อผู้บริโภคก็อยู่ที่วิธีการในการทำการตลาดฉะนั้นยุทธศาสตร์
ครับ คือ ครับ ฮะ
นะครับการทำธุรกิจเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างที่ผมได้กล่าวเคยกล่าวไปแล้วว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยสามร้อย สามร้อยหกสิบองศา
โอ้คือคือเป็นวงกลมเลย
นะมันคือ คือมันแล้วแต่วิธีใครถนัดตรงไหนทำตรงนั้น
ครับ
อย่างผมเนี่ยถนัดเรื่องของขายตั้ง แล้วผมถนัดเรื่องของการที่ขายทางทีวีสื่อทีวีเป็นการ
อ๋อ
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ผมก่อน
ครับ
คือ พี อาร์ ไปก่อนนะครับ พี อาร์ ไปให้คนรู้จักก่อนเพราะผมเชื่อว่าทีวีนะครับค่าย
ครับ
INTV นะครับจากรายการกล้าท้ารวยของเราเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถเจาะลึกเข้าถึงผู้บริโภคได้เพราะว่ารายการนี้ก็ได้รับความนิยม
ครับ
ทุกช่องดู
ครับ
แล้วรายการนี้ค่อนข้างจะมีมาตรฐานครับเพราะปัจจุบันนี้เราอยู่ภายใต้การควบคุมของ
กสทช
กสทชด้วยแล้วก็อย
ครับ คือเป็นรายการที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ออกนอกลู่นอกทาง
ครับ ไม่ไม่ออกนอกลู่ฮะเราจะพูดอะไรเรายิ่งต้องระมัดระวังเรื่องของสินค้าการพี
ฮะ ครับ
อาร์ พูดเวอร์เกินความจริง
ครับ
นะครับแต่สินค้าที่เรานำเข้ามาเนี่ยแน่นอนครับเป็นสินค้าที่รับความนิยม
ครับ
ได้รับความโดดเด่นเพราะเป็นสินค้าที่สามารถทำให้ตลาดผู้บริโภคนะครับสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นในการนำเสนอของสินค้าเราเนี่ยจึงต้องนำเสนอในรูปแบบของนะครับเจาะลึกถึงผู้บริโภคเลย
ครับ
อาจจะใช้วิธีการโทรศัพท์มาถามใช้วิธีการโทรศัพท์สื่อจากอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปที่
ครับ ครับ
Google นะครับสินค้าตัวหลักของพระเอกนะครับหลักๆของเราที่ตอนนี้มีการจัดแคมเปญแล้วก็มอบให้กับท่านผู้ชมให้เกิดประโยชน์
ครับ ครับ คือของเรานี่คือของ New เค
ถือว่า
ซี Life นี่แหละ
ถือว่าของเราเนี่ย
ฮะ
รายการเราเนี่ยคืนกำไรให้กับผู้บริโภคด้วยฮะสินค้าตัวนี้ก็คือเบต้าคูแคนนะผสม
ครับ ครับ ครับ
สารสกัดพลูคาว
ครับ
ตัวนี้เราจัดแคมเปญโปรโมชั่นนะครับเป็นพลูคาวสกัดฮะ
ครับ
จากยีนดำฮะ
ครับ
มันมีประโยชน์มากสำหรับดูแลเรื่องของสุขภาพครับตัวนี้
ครับคือทางบริษัทเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นกับสินค้าหลายรายการ
ครับ ถูกต้อง
ที่ให้กับสมาชิกในบริษัทของเขานะฮะที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยทำง่ายๆ
ครับ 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 ถูกฮะ
ครับอันนี้มันอยู่ในนโยบายของ
อยู่ในยุทธศาสตร์เลยฮะ
ยุทธศาสตร์ครับ
ยุทธศาสตร์คือเราต้องการสินค้าสู่ประชาชนให้ประชาชนรู้จัก
ครับ ครับ
แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อเราจะได้ขอแชร์มา
ครับ
marketing การตลาดจาก
ครับคือ คือ
หลายๆค่าย
คือขอส่วนแบ่ง
ขอส่วนแบ่งฮะเพราะผมก็เชื่อว่าสินค้าเบต้าคูแคนเนี่ยเป็นสินค้าซึ่งเป็นนวัตกรรมเหมือนกันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับฮะ ครับ เสริมอาหารครับ
สำหรับมนุษย์ที่ต้องรับประทานฮะสกัดจากยีนดำ
ครับ ครับ
นะครับมันเป็นสารสกัดซึ่งอะไรนะเขาเรียกว่ามันจะไม่ละลายน้ำนะครับผ่านกระเพาะก็มันจะไม่ไม่ละลายน้ำมันจะเข้าไปอยู่ทำระเสริมอาหารในร่างกาย
ครับ ครับอันนี้ถ้าอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ก็โทรมาหลังไมค์
ครับ โทรหลังไมค์ฮะ
ฮะฮะ
ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยฮะก็คือซื้อสองแถมสองเลยฮะ
ครับ โอ้โห
ซื้อสองแถมสองฮะ
ครับครับครับ
ซื้อสิบแถมสิบโทรมาวันนี้นะครับให้มีแคมเปญอีกไม่มากนักโทรมาถามผม
ครับ ฮะฮะ ครับ
นะครับตัวเบต้ากูแคน
ครับ
ผสมสารสกัดพลูคาวซึ่งพลูคาวเนี่ยเป็นของตำนานทางภาคเหนืออยู่แล้ว
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเขาใช้จิ้มน้ำพริกฮะ
อ๋อครับ
แล้วมันมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรแพทย์แผนเรียกแพทย์แผนทางเลือก
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็สามารถมีข้อมูลเรื่องของนี้อย่างดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ แล้วนอกจากสินค้าที่เล่ามาแล้วเนี่ยมันอยู่ในยุทธศาสตร์ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ทางแผนการตลาดล่ะ
แผนการตลาดของบริษัท New เค ซี Life นะครับปัจจุบันนี้เราก็มีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของเครือข่าย มีผลประโยชน์ตอบแทนให้กับท่านผู้ชมที่ต้องการเรียกเอาไป
ครับ
นอกจากชื่อบริโภคแล้ว
ครับ
แล้วต้องการเข้าสู่ธุรกิจของ New เค ซี Life
ครับ
บริษัทก็จะมีทางเลือกสินค้านะครับนอกจากสุขภาพแล้วก็มีทุกท่านเลือกสำหรับท่านใดที่ได้ผ่านหูผ่านตาเรื่องของเบต้าคูแคนผสมสารสกัดภูเขาเราก็มีฮะ
ครับ ครับ
ที่โด่งดังในอดีตยอดขายเขาก็หลาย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 ล้านอยู่
หลายล้านล้านครับ
นะฮะก็จะมีสินค้าเรื่องของตัวสุขภาพ บีวันนี่เราก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงเคยใช้ผลิตภัณฑ์ด้านของดูแลสุขภาพ
ครับ ครับ
เคยได้ยินชื่ออยู่แล้ว
ครับ
เราก็มีตัวนี้มอบให้สำหรับทุกท่านฮะ
ครับ
นะหลังจากค่ายอื่นเขาไม่ได้โฆษณาแล้วหรือหรือไม่ขายแล้ว
ครับ ครับ
ปัจจุบันเราก็มีสินค้าตัวนี้มาจำหน่าย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวดูแลสุขภาพโดยเฉพาะสำคัญที่สุดนะตัว
ครับ
เอนไซม์
ครับ
เอนไซม์ฮะเอนไซม์ยูฟู้ดนะฮะตัวนี้หลายๆท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วเคยได้ยินคำว่าเอนไซม์บางท่านเคยบริโภคแล้ว
ครับ ครับ ครับ
หรือบางท่านเคยเพื่อนฝูงข้างบ้านให้กินมาแล้วซองหนึ่งแต่ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนฮะปัจจุบันของ
ครับ ครับ
New เค ซี Life เราก็มีตรงนี้เข้ามานะยูฟู้ดเป็นเอนไซม์ฮะ
คือถ้า ถ้าอยากบริโภคเอนไซม์
ครับ
หาซื้อไม่ได้แล้ว
โทรมาฮะ
หรือผิดหวังกับเอนไซม์
ครับ
ให้โทรมาหา
โทรมาครับ
ครับ
แล้วสำหรับท่านนะครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วนะครับด้านของเกษตรฮะ
ครับ
ปัจจุบันนะครับเราผมพูดไปแล้วนะครับเรามีการสื่อ วี ที อาร์ แล้วก็ทีวีนะครับก็เรียกยุทธยุทธการรวยทะลุรากหญ้าฮะ
ครับ โอ้โห
ตอนนี้เราออกหนังสือพิมพ์นะครับเราคือ
ครับ
ที่สินค้าดีต้องมีทีวีช่วยด้วยเนี่ยเรามีการผ่านหนังสือพิมพ์นะครับจากตลาดวิเคราะห์นะครับภายใต้ที่ปรึกษานะครับคุณกายไพลินเป็นที่ปรึกษาเราก็
ครับ ครับ
นะครับมีหนังสือพิมพ์ตอนนี้มีด้านเกษตรเข้ามาส่วนที่กำลัง
ครับ
นะครับจับมือกันฮะ
ฮะ
ระหว่างนะครับเจงกิสข่านฮะพาดหัวเลยครับเจงกิสข่าน
ครับ คือเกงเกงคิดขาดนี่เป็นผู้นำเป็นนักรบ
นะ อ่า เจงกิสข่านขายตรงฮะ
ขายตรง
จับมือกับนะฮะคุณคมคาย ช่างทำร่องฮะ
ครับ
คงได้ยินชื่อเพราะท่านทำชื่อเสียงโด่งดังมาแล้ว
เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร
ครับมาจับมือกับนะท่านอาจารย์ฉัตรนันท์พุทธนวณิช
ครับ ครับ
นะครับมาจับมือกันตอนนี้นำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเขาเรียกว่าเกษตรนาโน
ครับ ครับ
นะครับผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็ได้รับความไว้ใจผมเองนะมีลูกค้าที่ที่ที่ได้สั่งผมออกรายการไปเที่ยวที่แล้วนะฮะคุณปากกาครับคุณปากกาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
ครับ
พอออกจากรายการปั๊บเห็นเกษตรนาโนปลูกนาข้าวอยู่ที่พันไร่ฮะ
ครับ
สั่งสินค้ามาเลยครับอาจารย์
อ๋อ
โทรกิ้งมาเลยคุณณัฐพล
คือคือ
ส่งสินค้าด่วนฉันดูเธอแล้วเธอพูดฉันจะลองสินค้าเลยเพราะฉันรู้ว่าสินค้าเกษตรนาโนเนี่ยมันดี
อ๋อ คือเกษตรนาโนนี่ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชนะฮะทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือจะทำให้พืชของท่านเนี่ยที่ท่านอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะฮะเกี่ยวกับพืชลองโทรมาคุยกับคุณณัฐพลว่า
ฮะ ฮะ ครับ
ไอ้เกษตรนาโนของเขาเนี่ยที่เขาออกรายการและทำไมลูกค้าโทรมาเนี่ย โทรได้เลยครับท่านผู้ชม
โทรมาฮะโทรมาสั่งไปฮะปรากฏสั่งไปมีขวดใหญ่ฮะพันลิตรฮะไอ้ไม่ใช่พันซีซี
ครับ ครับ อ๋อค่ะฮะ พันซีซีครับ
พันซีซีเขาเรียกว่า เค ซี เค ซี Nano
เคซีนาโนครับ
ตัวนี้จะไปบำรุงต้นเร่ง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 ลำต้นเร่งใบฮะ
อ๋อ
แล้วจะมีสารสกัดป้องกันแมลงป้องกันเชื้อโรคเชื้อราโรคแคนเกอร์ใบอะไรต่างๆ
ฮะ ครับ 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 ครับ
ตามที่ได้บอกไปแล้วก็สั่งขวดเล็กไปด้วยฮะ
ราคา ราคาแพงไหม
ไม่แพงครับราคาอยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันบาท
ไม่ถึงพันบาทครับ
ไม่ถึงพันบาทสามารถใช้ได้ประมาณเกือบห้าสิบไร่ฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเกษตร
พันซีซีใช้ได้เกือบ ห้าสิบไร่
โอ้โห
แล้วมีขวดเล็กเขาเรียกว่านิวนิวเคพัทฮะตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วฮะกระปุกเล็กฮะ
นิวเคพลัส กระปุกเล็ก
ดูอยู่จอด้านหลังเดี๋ยวขึ้นให้ดูฮะ
ฮะฮะฮะ
กระปุกเล็กนี่นะครับผสมลงไปแล้วใช้ได้
ฮะ
สองร้อย สองร้อยลิตรฉีดเพื่อเร่งเร่งเร่งดอกเร่งผลฮะ
เร่งดอกนะครับคือคือเร่งดอกครับ
ปรากฏว่าคุณปากาเนี่ยนะครับเอาไปฉีดฮะ
ครับ
พอไปฉีดปั๊บไปฉีดนาข้าวตอนนั้นกำลังตั้งท้องข้าวกำลังตั้งท้องมันต้องการสารอาหารอยู่แล้วต้องการแป้งและน้ำตาล
ครับ ครับ
บอกว่ามันก็ยังไม่ไม่ไม่ออกดอกครับเขารู้นะฮะเกษตรกรว่าท้องนี่เหมือนคนน่ะท้องกี่เดือนจะออกลูกเก้าเดือนเกษตรกรเขาข้ามบอดอยู่กับนาเนี่ยเขารู้ว่าไอ้ตรงนี้มันตั้งท้องลำต้นใบแหลมแล้วเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับครับ ฮะฮะ
อีกประมาณสักห้าวันเนี่ยนะมันจะออกดอกแล้วมันจะออกดอกแล้วจะออกแบบแทงออกมาแล้ว
ครับ ฮะ
ปรากฏว่าเขารู้ไงแต่เราไปฉีดก่อนเนี่ยเขาไปฉีดก่อนนะปรากฏว่าฉีดข้ามคืน
ครับ ไปฉีดก่อน ครับ
มันออกดอกฮะเขาฮือฮาเขาบอกโอ้โหมันทำไมมันสุดยอดขนาดนี้
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
คือ เขาดูแล้วว่าอีกประมาณ สามสี่ วันมันจะออกนะฮะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเรื่องจริงฮะ
นี่เรื่องจริงนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาพอออกมาปั๊บมันเขาโอ้โหเขาฮือฮามากนะฮะแถวจังหวัดสุพรรณมีเป็นพันไร่
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าอย่างนี้ครับพอหลังจากฉีดเสร็จเขาก็ให้ชาวบ้านมาดูอะไรต่างๆนะปรากฏสั่งเพิ่มมาอีกฮะขวดเล็กห้าขวดนะเพิ่งส่งไปเมื่อวานครับ
ฮะครับ โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือสิ่งที่ทดลองแล้วทดสอบแล้วเห็นผลเพราะสินค้าดีอยู่แล้วก็มีการใช้มานานอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้เพื่อความมั่นใจคุณปากาก็เลยเอาไปใช้ที่จังหวัดสุพรรณนะคุณปากานะถ้าดูทีวีผมผมก็ออกอากาศยังไงก็เดี๋ยวจะเชิญท่านมาออกอากาศให้ออกรายการด้วยกันนะฮะ
ฮะ ฮะฮะ ครับ ครับ ครับโหท่านผู้ชมผมฟังแล้วผมก็อดตื่นเต้นไม่ได้นะครับ เร่งดอก ลด ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะฮะนี่นะครับบริษัทขายตรงที่เขามี
ครับ
vision ในการทำธุรกิจนะครับเขาก็จะพยายามสรรหาสิ่งที่ดีๆนะฮะมาให้กับสมาชิกเขาไปทำตลาดครับคุณณัฐพลครับ
ครับ
คุณณัฐพลเนี่ยเป็นดาวในรายการกล้าท้ารวย
ฮะ
ออกอากาศไปแล้วมีคนโทรหามากมาย เป้าหมายของคุณณัฐพลเนี่ยอยากให้บอกท่านผู้ชมทางบ้านว่า
ครับ
มีเป้าหมายอย่างไร
เป้าหมายผมชัดเจนฮะนำสินค้าดีสู่ผู้บริโภคก่อน
อ๋อ
วันนี้ถ้าสินค้าไม่ดีนะครับผมออกรายการทีวีหน้าตาผมเนี่ยจะหม่นหมองมากแล้วก็ชื่อผมจะถูก
<laughs>
record หมดเลย
ครับ
ผมไปจังหวัดไหนเนี่ยเขาก็จะรุมประดาเขาเรียกคนผมรักคนรักผม
ครับ ครับ ครับ
นะครับอาจจะรักผมทั้งอะไรนะเขาบอกรักรักทั้งประเทศแต่เกลียดผมทั้งโลกก็ได้
ครับ โอ้
เพราะว่ามันออกรายการทีวีเนี่ยผมเอาหน้าตาผมมาออกเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยต้องเป็นจริงเท่านั้น
ฮะ ครับครับ
แล้วต้องเกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภค
ครับ
นะครับเราทำงานเนี่ยเขาเรียก win-win ฮะ
ครับ
ให้ความสุขกับผู้บริโภคไม่ปิดเบือนของแถมยิ้มแย้มไม่เป็นมีความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสินค้าอะไรก็ดีสั่งสินค้ากับผู้บริโภคก็ดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างตัวล่าสุดนี่สั่งมาเลยฮะคุณทิ
ครับ
ทิตาฮะอยู่จังหวัดนครปฐมเป็นอสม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 โทรเข้ามาครับเอนไซม์ฮะผมออกรายการทีวีไปผมพูดแค่เอนไซม์เนี่ยเขารู้ครับเขาโทรเข้ามา
ครับ อสม ฮะฮะ อ๋อครับ
นะฮะจะให้ส่งไป
ครับ ครับ
ล่าสุดนี้
ฮะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ แหมฟังคุณณัฐพลนี่ฟังทีไรตื่นเต้นทุกทีนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ท่านผู้ชมชมรายการกล้าท้ารวยอยู่ขณะนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าท่านติดตามชมไปเรื่อยๆท่านจะได้พบสิ่งดีๆมากมายเหลือเกินครับสำหรับช่วงนี้นะครับเวลาหมดครับ แต่ช่วงหน้านะครับคุณณัฐพลสัจจะพิทักษ์ชัยยังอยู่กับเราครับสำหรับช่วงนี้ครับ พักสักครู่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน และจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า โดยร้อยละ แปดสิบ อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สามล้านห้าแสนราย มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนราย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ แปดพัน ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก แปด ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านเจ็ดแสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New เค ซี Life สินค้าดีมีทีวีช่วย New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ